สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามกันทางเพจ Player Number 10 และที่ Line @sportnews นะครับเจอกับผมแมนโกศินทร์เช่นเคยนะครับวันนี้เรื่องฟุตบอลไทยครับมีข่าวอัปเดตตอนนี้ข้อมูลเข้ามาเต็มหัวไปหมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาเล่ากันให้ฟังนะครับว่าได้รับทราบข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับสำหรับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับคือล่าสุดเราก็คงทราบแล้วนะฮะว่าตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมเนี่ยทาง True Vision ประกาศว่าจะถ่ายทอดสดไทยลีกถึงแค่วันที่ 25 ตุลาคมเท่านั้นนะครับคือหลังจากนี้สมาคมก็ทางไทยลีกเองก็จะรู้แล้วล่ะว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับคือตอนนี้ชัดเจนคือจบแล้วกับทางทรูไปนะครับแต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่ต้อง มาเคลียร์เรื่องของ เงินที่ได้มา 400 ล้านบาทนะครับอย่างที่ทราบกันว่าทรูเนี่ยเขาจ่าย ลิขสิทธิ์ไทยลีก 1,200 ล้านแบ่งเป็น3งวดงวดละ 400 ล้านและจ่ายมาแล้ว 400 ล้านบาทนะครับทีนี้เขามีการ คิดค่าเฉลี่ยต่อแมตช์นะครับออกมาแล้วนะฮะตกเนี่ยไทยลีกประมาณ3 ล้าน 5นะครับบวกกับT2อีกต่อ1แมตช์เนี่ยประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับก็ตีไปประมาณว่าตกประมาณสัปดาห์คือ1นัดเนี่ย1นัดประมาณ4ล้านบาทนะครับทีเนี้ยในโปรแกรมที่เหลืออยู่ช่วง12 กันยาถึง25 ตุลาคมนะครับโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้มันจะมีเกมแข่งขัน5เกมนะครับมันก็จะไม่เพียงพอต่อการที่จะให้การแข่งขันครบตามจำนวน400ล้านบาทคือจะต้องแข่งเพิ่มไปอีกนะฮะเพิ่มไปอีก4เกมในช่วง12 กันยาถึง25 ตุลาคมนะครับกำหนดการที่ให้จบภายใน25 ตุลาคมเนี่ยนะครับซึ่ง True เขาจะถ่ายทอดสดอยู่ ก็ต้องมีการเพิ่มโปรแกรมไปต่อเกมต่อทีมนึงเนี่ยต้องเตะเพิ่มเป็น9แมตช์นะฮะก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยคือช่วงนั้นเนี่ยที่ต้องเตะ5แมตช์ตอนแรกคือมันมีติดเรื่องของ FIFA Day ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่เดี๋ยวก็คงจะมีการ อาจจะต้องให้ฟุตบอลไทยลีกไม่พักนะครับในช่วงที่ฟุตบอลโลกแข่งขันคือตอนนี้ฟุตบอลโลกก็ยังไม่แน่เลยว่าจะยังแข่งได้หรือเปล่าเพราะว่าเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศอินโดไทย UAE เวียดนามมาเลเซียเนี่ยนะฮะที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันสถานการณ์แต่ละประเทศก็ยังไม่ได้ว่าน่าไว้ใจทุกประเทศประเทศไทยน่าจะเบาสุดน่าจะดีสุดนะครับอันนั้นก็แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมทราบมาคือเดี๋ยวพอช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยทางสมาคมน่าจะมีการประกาศนะครับเรื่องของการถ่ายทอดสดหลังจาก 25 ตุลาคมออกมาอีกน่าจะมีการนัดสโมสรไปพูดคุยกันตอนนี้ที่ทราบมาคือทางนายกสมาคมนะครับก็มีการต่อสายมีการพูดคุยกับหลายๆเจ้านะฮะลักษณะของการถ่ายทอดสดคู่หลังจาก 25 ตุลาคมก็จะเป็นในแบบที่ว่า คู่ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะมีการแบ่งขายนะครับให้กับช่องที่จะมาซื้อลิขสิทธิ์เพื่อเอาไปถ่ายทอดสดแล้วก็ขายโฆษณาหาสปอนเซอร์เข้ามาถ่ายทอดต่อไป ส่วนคู่ที่อาจจะขายยากเช่นคู่รองๆไม่ใช่บิ๊กแมตช์เนี่ยก็จะมีทาง ภาครัฐมาช่วยสนับสนุนนะครับอาจจะออกช่อง T-Sport ช่อง 5 ช่อง 11 ก็ว่าไปนะครับส่วนคู่อื่นๆก็จะไปคุยกับ ผู้ประกอบการเคเบิลต่างๆนะฮะในการออกมาถ่ายทอดสดเพราะว่าการถ่ายทอดสดเนี่ยสำคัญในการที่จะนำเงินเข้าสู่สโมสรเพราะว่าสปอนเซอร์ของสโมสรแต่ละทีมเนี่ยนะครับเขามีการทำสัญญากันเรื่องของ iView จะมีผู้ชมจากการชมถ่ายทอดสดนะฮะต้องมีการเข้าไปชมในสนามแฟนบอลที่เข้าสนามปรากฏว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าแข่งแบบปิดแต่ว่าการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ต้องมีเพื่อจะได้นำเม็ดเงินมาแบ่งเพื่อจะได้เป็นการนำไปใช้จ่ายนะครับภายในสโมสรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงจะมีอะไรออกมาชัดเจนมากขึ้นและสโมสรก็ได้จะมาพูดคุยกันกับทางสมาคมนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ T3 นะฮะปีนี้เนี่ยมีข่าวว่าหลายทีมจะยุบจะพักทีมแล้วก็ติดปัญหาเรื่องของข้อ 9.2 ในข้อบังคับของสมาคมของการแข่งขันฟุตบอลลีกก็คือจะต้องโดนปรับ มีการ ระงับสิทธิ์นะครับแล้วก็โดนปรับเงิน1ล้านบาทพร้อมกับคืนเงินสนับสนุนให้กับทางสมาคมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมได้ข้อมูลมาว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ T3 ทีมไหนที่ไม่พร้อมส่งเข้าร่วมแข่งขัน จะไม่เสียสิทธิ์นะฮะก็คือพักทีมได้แต่ยังคงอยู่ในลีกนะครับแล้วก็จะไม่มีการไปปรับเงินด้วยนะครับก็คือ ถ้าทีมเนี่ยพร้อมก็แข่งแล้วก็มีการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ T2 ได้3ทีมเหมือนเดิมนะครับแต่จะไม่มีการตกชั้นนะฮะคือถ้าอยากส่งร่วมแข่งขันเนี่ยจะเอาใครมาเตะก็ได้แหละแต่ว่าไม่ตกชั้นนะครับทีมไหนไม่พร้อมพักทีมไปปีหน้ากลับมาแข่งกันใหม่ทางสมาคมก็จะอารมณ์อร่วยให้แต่ก็จะมีผลกระทบไปถึงตัวนักเตะนะครับพอแข่งแบบไม่มีตกชั้นเชื่อเลยว่าสโมสรหลายๆทีมเนี่ยคงจะยกเลิกสัญญานักเตะที่ค่าตัวแพง เอาใครมาเตะก็ได้เพราะไม่ตกชั้นส่งทีมเข้าร่วมเฉยๆยังมีโอกาสได้เงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์ต่างๆ เดี๋ยวตรงนี้ก็ว่ากันนะครับแต่ว่าชัดเจนค่อนข้างจะชัดเจนละเดี๋ยวภายในสักสัปดาห์2สัปดาห์ในสมาคมน่าจะประกาศในช่วง ก่อนที่จะกลับมาเริ่มกันนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ผมทราบมาคือเราอาจจะไม่ได้เห็นไทยลีกเตะ12 กันยาอาจจะเลื่อนมาเป็น25 สิงหาคมนะครับส่วนจะจบเมื่อไหร่อันนี้มันอยู่ที่เรื่องของการ ที่ช่องที่ได้สิทธิ์ไปถ่ายทอดเนี่ยเขาต้องการระยะเวลาแค่ไหนนะครับเพราะว่าการขายโฆษณาถ้าแข่งเสาร์แข่งพุธแข่งเสาร์แข่งพุธอาจจะขายโฆษณาไม่ทันอันนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ยังต้องพูดคุยกันต่อไปนะครับก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมมาฝากกันทุกวันที่นี่นะฮะวันนี้ฝากเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ